สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็น deck Traptrix นะครับ แต่ว่าเหมือนตาเมื่อวานก่อนครับ ไม่มี Traptrix สักตัวเลยนะ ไม่รู้จัด deck ภาษาอะไร ก็ ตานี้เริ่มหลังนะครับ แต่ว่ามือนี้ก็ถือว่าเป็นมือเริ่มหลังที่ดีนะ ถ้าเกิดเปลี่ยน ไอเนี่ยเป็น Traptrix สักคนหนึ่งมือนี้จะเก่งมากๆนะ เพราะว่าเรามี hand trap ขึ้นครบทุกหน้าเลยครับ ถ้าเกิดเขาเป็น deck ลำยังไงเขารับไม่ผ่าน เพราะว่ามือเราอย่าง full ถ้าไม่สนใจว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่านะ เขาก็ต้องเล่นไม่ได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ลงเป็นน้องเขียวครับ เป็น Labrynth นะครับ อันนี้ค่อนข้างเสียเปรียบแล้วนะ เพราะว่า แม็กซีจะไม่ค่อยได้ผลครับ เพราะว่าได้เขาสเปรย์แค่ทีเดียว สเปรย์น้อย ตรงนี้น้องเขียวครับ น้องเขียวจะ search นะ ตรงนี้เราใช้เป็นอุลาลาก็ได้ แต่ว่าตรงนี้เราจะไม่ใช้นะ ใช้เป็นทานเซียนดีกว่าครับ เพราะว่าอุลาลามันเอาไว้ใน gate ไอ welcome ได้ด้วย เอาไว้เผื่อตรงนั้นดีกว่า ก็เดี๋ยวใช้ทานเซียนครับ ใบครับ ไม่ให้ search นะ เพราะมัน search การ์ด Labrynth ครับ เป็นมอนก็ได้เป็นพวกกับดักก็ได้นะ เป็น field ก็ได้ จะเสียเปรียบนะ ก็ใบเลยครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นจั่วมอนเอา เซต3ครับ อันตรายนะ เพราะว่าเป็น Labrynth ด้วย แล้วเซต3นี่แปลว่ากับดัก น่าจะเยอะ แต่ว่า พูดไปก็เท่านั้นครับ เรายังไม่มีมอนนะ เข้า turn ครับ จั่วเลย จั่วได้ใบที่เกือบจะเป็นมอนครับ ก็ไม่ช่วยอะไรนะ ก็ เซตแล้วก็ผ่านครับ 1,600ไม่เจ็บมากก็โดนๆไป เซตเป็น Time Space นะครับ เผื่อเขาบาจี้ XC ครับ เราก็ได้แบบ XC หรือลิงเนี่ยเรียกของ เราก็เปิดไป Time Space ครับ ดีกลับไปเลยทำให้เราเจ็บตัวน้อยลงนิดนึงนะ แล้วก็ได้เขาครับ มันจะมีพวกเชิงเทียนกับเตาผิงอะไรพวกนี้ที่มีเอฟเฟกต์ ทิ้งมันลงหลุมแล้วก็ search เลยครับ มีชี้นิ้วนะ ได้รีมูฟใน gate ได้ด้วย ผ่านเลย เข้า turn ครับ ลงไปเขียวอีกตัวนะครับ ตรงนี้ search ครับ เรา รอไม่ได้แล้ว เพราะว่า3ใบเนี่ยไม่รู้ว่าเป็น welcome หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเราปล่อยตัวนี้ search อะ โดนแน่ๆ เพราะงั้นก็ต้อง ตัดใจครับ เวลาเลย ไม่ให้ search ครับ เพราะบางคนถ้าเกิดเขาแบบเป็น control จ๋าๆอะไรเงี้ยเขาจะเก็บ welcome นะเขาไม่รีบเปิด welcome มาไล่ตีนะ เก็บไว้ใช้ตอนที่จำเป็นดีกว่า เล่นแค่ตัวที่มีชัวร์กว่า ก็ XC ครับ ตามแผนที่วางเอาไว้ แต่ว่าโชคไม่ดีครับที่ออกไป Time Thief นะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวอื่นครับ เราเปิดไปนี้ปุ๊บ มันก็จะกลับ deck ไปเลยใช่ไหมแต่ว่าพอเป็น Time Thief เนี่ย มันถอดไส้แล้วก็ warp มันออกได้ครับ end phase กลับมา แต่ว่า เพื่อ save life point ครับ เพราะว่ามือเรายังเล่นไม่ได้นะ เราก็ เหลือ life point เยอะๆไว้ดีกว่าเผื่อได้รอด ก็เปิด Time Space ครับ มาครับให้เขาใช้เอฟเฟกนะ ตอนนี้เราก็จะได้ไม่โดนตี Warp หนีครับ เขาผ่านเลยนะ เอฟเฟกกลับมาก็ เดี๋ยวเขาจะได้เอาหัว deck เรา ไปเสียบไส้นะ ตรงนี้ไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่า deck เราเป็น deck กับดักใช่ไหมล่ะ ไอตัวนี้มันจะเก่งที่สุดก็ตรงที่มันมีไส้เป็นกับดักนะ ถ้ามีไส้เป็นกับดักครับ จะได้ถอด1ไส้ เอาการ์ด1ใบที่หงายหน้าครับ ไปโปะหัว deck โปะหัว deck นี่ โหดร้ายมากๆนะ จัวครับ จัวเป็น Gravedigger ครับ ก็ ยังไม่ช่วยอะไรนะ ทำทีมครับ เอาเป็น Parallel Xyz ไปแล้ว แต่ว่า ถ้าเกิดเราจั่ว Parallel Xyz มาเงี้ยอาจจะดีก็ได้นะ เพราะว่า มีไอ้ตัวเนี้ยสเปรย์แล้วก็สั่งลิงก์ได้ Parallel Xyz สเปรย์ แต่ก็ช่วยไม่ได้ครับ จั่วไป Gravedigger มาก็อาจจะได้ใช้นะ ยิงไลท์2,000เทส2ใบเลย เธอเขาครับ เอาไปเสียบอีกนะ ได้เป็นไมมิโลครับ ตัวที่อยากจะได้นะ ถ้าเกิดจั่วไมมิโลได้ก็สบายละ แต่ก็ช่วยไม่ได้ครับ เชิงเทียนมาแล้วครับ speed 2สามารถ tribute มัน แล้วก็ทิ้งมือ1ใบ เอาเวกับดัก Labyrinth มาเซตได้จากมือรีเด็ก เขาตีเลยนะครับ เราก็เปิดเป็น ใบ special token ครับ ไม่ใช่สิ สเปรย์ตัวเอง ขึ้นมาปุ๊บ ตัวนี้ป้องกัน 2,400 ครับ เขาจะตีไม่ได้นะ ไม่เจ็บ แล้วก็เอฟเฟกครับ tribute นะ ทิ้งไปล็อกเบอร์ครับ แล้วก็ตามสูตรเลย เปิดชี้นิ้วครับ ชี้ไอเชิงเทียนนี่ทิ้งไปใช่ไหมเชนเดเลีย ในเกตครับ ไม่ให้เอาเวทมาเซตนะ เวทหรือกระดัก ตัวโดนเป็นพระเจ้าใหญ่ครับ ก็ ช่วยไม่ได้ครับ พอเป็นพระเจ้าเงี้ยมันเป็นเคาน์เตอร์นะ ก็ ต้องโดนละถึงเวลานี้ มาแล้วครับเป็น welcome นะ welcome ธรรมดานะ ไม่ใช่ big welcome เปิดปุ๊บสเปรย์มา1ตัว ก็น่าจะเป็นแม่ไม้นั่นแหละ เธอเราครับจัวปุ๊บ จัวเป็น floodgate นะ ยังไม่เจอมอนสักตัวนะ แย่มากๆ แล้วเขาเปิดเป็น welcome ครับ ตอนนี้แม็กซี่ครับ ได้ใช้ก็ใช้ไปเลย จัวหนึ่งครับ ขอมอน1ตัว ใจเล่นต่อได้ ปั๊บ มอน1ตัวก็ไม่ใช่ไอหมอนี่ดีครับ ไอหมอนี่ ไม่ดี เล่นยาก แล้วก็เป็นแม่ครับ แล้วก็เปิดเป็นไวรัสนะ ตรงนี้ลำบากจริงๆนะ เพราะว่า เราเป็น Traptrix อะเขารู้แล้ว เขาเปิดปุ๊บเขาประกาศกับดักครับ เราก็ หมดบอร์ด แต่ว่า ไอตัวนี้ยังอยู่นะ เพราะตัวนี้มันจะ เวลามาขึ้นมาเนี่ยมันเป็น monster แล้วไม่ใช่กับดักแล้ว ก็ปึ้มครับพังหมดเลย แล้วก็ต่อด้วย skill drain ครับ พอมี skill drain เนี่ยก็ แย่ครับ ไม่ดีเลย เพราะ base มอนพลังเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วครับ ต้องค่อยๆหาทางนะ ตรงนี้เขาใช้เป็น effect Time Thief ครับ standby phase นะ แต่ว่ามี skill drain แล้วก็จะโดนใบ เม็ดหนึ่งครับ ทำอะไรไม่ได้ครับโดยไวรัสก็ผ่านเลย แล้วก็หวังว่าตัวนี้มันจะช่วยเราได้นะ เขาก็จั่วครับเข้าเบนเลยนะ battle เลยครับแปลว่าจั่วได้ใบที่ไม่ช่วยนะ ตีมาก็ไม่เป็นไรครับเพราะมา2 มา 4นะแต่ว่าจะลำบากครับถ้าเกิดเขาใส่ซุดเนี่ยทับซุดมาเนี่ยตาหน้าไอ ใบนี้จะคุ้มกะลาหัวเราไม่ได้ละ แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็โอเคแหละ เธอครับจั่ว เป็นน้องเขียวครับ ในกรณีเนี่ยกรณีที่เราโดนไวรัสกับดักอยู่เนี่ยน้องเขียวเนี่ยดีมากๆนะเพราะว่า มันมีเทคที่ รีมูฟมันในหลุมครับเอากับดักแท็บโฮมาเซตได้เลย แต่ว่าแท็บ hole ที่เรามีตอนนี้มันก็ ยังไม่ค่อยเก่งนะถ้าเกิดเป็นหลุม move เลยอะไรเงี้ยจะเก่งเวลาเขามีแบบเป็น welcome เงี้ยเปิดปุ๊บสเปรย์แม่แล้วก็เปิดหลุม move สวนเลยแม่ก็จะโดนรีมูฟแต่ว่า ช่างมันครับ ไม่หนึ่งก็ normal ไปเลยครับเพราะเดี๋ยวเราจะ XC ครับทำเป็นตัวนี้ พิงกีคูล่าตีครับเพราะว่าตัวนี้ต้องรีบเคลียร์ทิ้งนะ ถ้าอยู่ปุ๊บเดี๋ยวเราโดนตีเยอะเกินไปจะไม่ค่อยดี ตัวนี้ normal ปุ๊บเขาโยนเป็นแม็กซี่ครับของเยอะมากๆเลยนะ แต่ก็ช่างเขาครับเพราะเราต้องไปต่อละ จั่วใบเดียวครับอาจจะไม่เสียหายเท่าไหร่ แล้วก็เอฟเฟกต์ก่อนเลยครับ ถอด search นะแต่ว่า จะ search ไม่ได้เพราะว่าติด skill drain แต่ว่าที่เราถอดครับเพราะว่า เราต้องการให้กับดักใบนี้อยู่ในหลุม เพราะมันมีเทคครับรีมูฟมันสเปรย์เพื่อนได้ เอาไว้เผื่อฉุกเฉินนะ แล้วก็ตีเลยครับ นี้เราก็ ผ่านเลยครับไม่มีทำเพราะว่าโดนแม็กซี่นะจริงๆอ่ะจะต้องเอาเป็นซุดมาตั้งกันรอไว้ก่อนครับเพราะว่า ไอ้พวกแม่เขามาตี 3,000 ใช่ไหมล่ะถ้าเกิดมีซุดนอนอยู่เงี้ยซุดมันก็พลังเท่าไหร่ 3,000 ก็จะไม่ตายแต่ว่าติดแม็กซี่ครับให้เขาได้จั่วเพิ่มก็ไม่ดีเท่าไหร่ พันเลย เขาจั่วเป็น เตาผิงครับ ส่งมันจากมือลงหลุม แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบเอาเวทกับดักไลบรารีมาเซตได้ ทิ้งเป็นนาฬิกานะครับเพราะมือเขาน้อยแล้วนาฬิกาก็ไม่ช่วยแล้วครับ เซตมาเป็น welcome ครับ welcome นี่ก็ แย่ครับเพราะว่าแม่เขาตี 3,000 นะของเราแค่ 2,500 แล้วมือเราไม่ดีด้วย เข้า turn ครับจั่วดีกว่า จั่วเป็นหลุม move ครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราจั่วเป็นหลุม move ตั้งแต่ตาเมื่อตะกี้หลุม move อยู่ในหลุมใช่ไหม เราก็ใช้น้องเขียว น้องเขียวอยู่ไหนน้องเขียวอยู่นี่อยู่เลย งั้นก็ช่างมันไม่มีปัญหา ตีเลยครับ ตีเสร็จปุ๊บเขาเปิดเป็น welcome นะเอามอนมาสู้ พอ life เขาก็เหลือน้อยแล้ว เอาเป็นแม่ครับ อันนี้ก็ตีไม่ผ่านแล้วก็ ผ่านเลย โดนไปรัดอยู่นะ เขาจั่วครับ ตีเลยนะ ก็เจ็บเท่าไหร่500ผ่านเลยนะแปลว่าใบนี้ไม่ใช่กับดักครับ น่าจะเป็นมอนนะ เข้าเธอครับจั่วเลย จั่วไปไอหมอนี่ละ ไม่มีประโยชน์เลยนะ ใช้งานไม่ได้เลย เพราะว่าติด skill drain special ตัวเอง special เพื่อนไม่ได้ และที่สำคัญครับเพื่อนมันหมดแล้วด้วย เพราะว่าขึ้นมา3ตัวละ ก็จั่วมาทำอะไรไม่ได้ก็ผ่านเลยครับ แต่ว่าเรายังมีไอ้นี่อยู่นะ Traptrix โฮลูเทียเนี่ย รีมูฟมัน special เพื่อนได้1ตัว ถ้าเกิดเขาแบบมีมอนอะไรสักอย่างครับ เราก็ special เป็นพวก Traptrix ขึ้นมาช่วยสู้ได้ สมมติจั่ว4ดาวมาตัวเนี้ยก็ลงมาเอ็กซีเล่นต่อได้ เขาลงเป็นน้องเขียวครับ น่าจะหิว damage นะ เพราะว่าจริงๆเขียวนี่ไม่จำเป็นต้องลงก็ได้ เพราะว่าลงมาก็ไม่ได้อะไรครับ ได้แค่ skill drain เล่นมาลุมตีเราก็ยังไม่ตายนะ โดนลุมตีครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ตรงนี้ครับเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะ ถ้าเกิดเขามีแค่ตัวแม่เนี่ย อาจจะไม่ชนะนะ แต่พอเขาลงน้องเขียวมันเนี่ย เรามีโอกาสพลิกละ end phase ครับ เอฟเฟกโฮลูเทียเลย รีมูฟครับ สเปรย์เป็นพิงกีคูล่า เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ตีใส่น้องเขียวครับ แล้วก็เอาซุดมานอนไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเจ็บนะ โจมอน4ดาวครับ ในที่สุดก็โจมอนสักทีนะ ตีเลย แล้วก็ main 2ครับ เอ็กซีเป็นซุด ตั้งกัดนะ แล้วก็เอฟเฟกของน้องเขียวครับ ไม่ได้ control เวทกับดัก รีมูฟมันเอาหลุมมาเซตได้ ตัวนี้ life point เขาเหลือ 2,000 พอดีครับ เราไม่ต้องใช้หลุม move ละ เราใช้เป็น Gravedigger ดีกว่า เพราะว่าตรงนี้ครับแม่เขาจะสู้ซุดเราไม่ได้ใช่ป่ะ วิธีสู้ก็คือเขาจะต้องใช้พวกกับดักของเขาครับ เพื่อเคลียร์มอนเรา และพอมอนเราออกจาก field ด้วยกับดักของเขาครับ เอฟเฟกต์ของพวกนี้ก็จะติดไอ้พวกเตาผิงกับ chandelier เนี่ย พอติดปุ๊บเราก็เปิด Gravedigger ครับ ยิง 2,000 ตุ้มชนะเลย ผ่านเลยนะจั่วไม่เจอใครนะจั่วมารัวๆครับตรงนี้เพราะว่าของเราเริ่มหมดละ ตรงนี้ก็เดี๋ยวว่าต่อเลยนะ summon เลยครับ แล้วก็สั่งลิงก์เลย ลิงก์นี้ไม่ได้เอาเอฟเฟกต์อะไรแล้วนะ เพราะว่าติด skill drain แต่ว่าเราจะเอาเป็นพาเลเวซีครับ ลงไปช่วยตี เห็นการลิงก์ครับ สเปรย์ได้ เสร็จปุ๊บก็ซุดตั้งตีเลยครับ เดี๋ยวซุดตีแรกเลย แล้วก็เอาพาเลเวซีตีอัดก็ 2,000 พอดีครับลุยเลย เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับผม จริงๆเวลาเล่น control อ่ะ มันก็ต้องแยกแยะนะ ว่าจะเป็น control จริงๆ หรือว่าจริงๆ floodgate อะ skill drain ไม่ควรใส่นะ ดูไม่เห็นจะมีประโยชน์เลย เพราะจริงๆ deck เขาเล่นมอน ถ้าไม่มี skill drain เงี้ย เขียวก็ยังได้ใช้เฟกแม่ใหม่ก็ได้ใช้เฟกไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะทำไมถึงจะอยากเล่น skill drain กัน ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Labrynth เมื่อกี้นะครับ ก็เป็น Labrynth ปกตินะที่เขาเล่นๆกันครับ Labrynth จะใส่ hand trap ก็เป็นมาตรฐานนะ ก็ดู main deck ครับ เป็นดอล็อกเบิร์นะ อยู่ดีๆ ไม่รู้ทำไมถึงฮิตนะ ใครๆก็มาใส่กันเยอะ แล้วก็เป็นนาฬิกาครับทำให้สามารถใช้กับดักใน turn นั้นได้เลย แล้วก็แม็กซี่ครับ เตาผิง 3 ก็ทิ้งมันกับมือแล้วก็สเปรย์เอาเวทกับดักมาเซต อุลาระครับ เชิงเทียน น้องเขียวครับ แล้วก็เป็นแม่เก่า1นะ แม่ใหม่3ไหมูเอ็กต้าครับ เพราะ deck มันไม่ค่อยได้ใช้เอ็กต้านะ แล้วก็ไหลวงครับไว้หาของ ฟิล1ไวรัสเวทกับดัก1ใบเดียวก็ยังอุตส่าห์โดนนะ เมื่อกี้โดนคู่เลยนะ การ์ดที่โดนเหลืออย่างละใบอะสวยมากๆ แล้วก็เป็น Different Dimension ครับ ใบนี้ก็เก่งนะ เปิดปุ๊บ ทั้ง turn นี้ก็เป็นมาโคคอสมอสครับ แค่ turn นี้ turn เดียว และเป็นกับดักปกติด้วย เล่นกับแม่ได้ด้วย ถัดไปก็เป็น Dimension Barrier ครับ เอาไว้สู้พวก อะไรอะเทเลเมนครับ ใบนี้ก็สู้เทเลเมนได้นะ Different Dimension อันนี้ก็เปิดปุ๊บก็เลือก พิธีกรรม Fusion Synchro Xyz Pendulum ห้ามเล่น ทานเส้น1ใบครับ Welcome 2นะ Big Welcome 3 พระเจ้า2 แล้วก็ skill Drain 1 extra deck ก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าสนใจนะ เพราะว่าเหมือนเขาเอามาโม่เฉยแหละ ไม่ได้เล่นหรอก อันนี้มีซุดด้วยนะ แต่ว่าตรงเมื่อตะเกียครับที่เขาไม่ยอมมาทับก็ไม่รู้ความหมายนะ อาจจะชะล่าใจ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ